อรุณสวัสดิ์ครับ พี่แยมครับ
จ้าลูก สวัสดีจ้าลูก ตอนเช้า
วันนี้คงจะจ๋ำได้เนาะ วันนี้วันตี้ 3 มีนาคม 2562 ซึ่งวันนี้ก็เป๋นวันคล้ายวันเกิดของใผเอ่ย
ของลูกสาวแม่
ครับ วันเกิดของลูกแยมเนาะ ซึ่งก็ในวันนี้ก็ทางป้อและแม่นะครับ ก็ได้บันทึกเพื่อที่จะอวยพรแฮปปี้เบิร์ธเดย์ สุขสันต์วันเกิดของลูกแยมของเฮานะครับ ก็ในปี๋นี้นะครับ ก็เป๋นอีกปี๋นึ่งนะครับ ตี้ได้ครบเวียนมาบรรจบครบวาระวันเกิดของปี้แยมนะครับ ซึ่งเกิดเมื่อวันตี้หยัง
ตี้ 3 มีนาเจ้า
3 มีนา
เวลา 2 ทุ่ม
พุทธศักราช 2528 นะครับ เป๋นอายุเต้าใดแล้วเดี๋ยวนี้
ไล่เขาแล้ว 30 เต้าใดนะ 28
เออ แม่ลืมไปแล้วนะครับ จะใดก็แล้วแต่นะครับ ก็ในวันนี้นะครับ เป๋นวันตี้อยากจะหื้อปี้แยมมีความสุขนะครับ ขอหื้อป้อแม่ก็อยากจะอวยพรหื้อลูกนะครับ ในวาระตี้ครบวาระนะครับ วันเกิดในปี๋นี้นะครับ ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก คุณงามความดีตี้น้องแยมได้เพียรก่อกอบมานะครับ ขอหื้อบุญกุศลพลังแห่งจิตศรัทธา และก็ความดีทั้งหลายนะครับ ตี้น้องแยมได้เพียรก่อกอบมานะครับ ขอหื้อความดีเหล่านี้ พร้อมทั้งขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงดลบันดาลหื้อลูกแยมมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดขอหื้อสมปรารถนา ไม่ว่าจะเดินทางไก๋ไปตางใดก็แล้วแต่ ทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกตะวันตก ก็ขอหื้อคลาดแคล้วจากภยันอันตราย ขอหื้อมีความสุขในครอบครัว แล้วก็ขอหื้อเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงาน และที่สำคัญก็คือขอหื้อมีความสุขตลอดไป อ่ะ คุณแม่จ้วยอวยพรหน่อย
แม่ก็ขอหื้อลูกแยมของแม่มีความสุขนะเจ้า คิดหยังสมความปรารถนาทุกทุกอย่างนะเจ้า เป๋นลูกตี้ดีของแม่ตลอดไปนะเจ้า
แฮปปี้เบิร์ธเดย์เน่อ ปี้แยมเน่อ
เยี่ยม